ยินดีต้อนรับกลับสู่ Dash Moto วันนี้เราจะพาคุณขึ้นสู่ท้องฟ้ากับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำหน้าที่สุด ซึ่งกำลังกำหนดอนาคตของกองทัพอากาศไทยในปี 2026 RTAF Vortex Falcon Blade เครื่องบินลำนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินรบ แต่มันคือสัญลักษณ์ของวิศวกรรมการทหารที่ล้ำสมัย ผสานเข้ากับยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศที่กำลังเติบโตของไทย โครงการ Vortex Falcon Blade เปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงปลายปี 2025 หลังจากการพัฒนาหลายปีภายใต้การปิดเป็นความลับ โดยเป็นความร่วมมือระหว่างวิศวกรการบินของไทย พันธมิตรด้านเทคโนโลยีจากต่างประเทศ และที่ปรึกษาด้านความมั่นคงมันถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับภัยคุกคามในภูมิภาค และแทนที่ฝูงบินรุ่นเก่าด้วยเครื่องบินที่สามารถเอาตัวรอดได้ดีกว่า และมีความยืดหยุ่นสูงกว่า Vortex Falcon Blade ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์คู่แบบ Vector Thrust ใช้แกนเทอร์โบรุ่นปรับปรุงจาก GEFX 2000 ที่ให้แรงขับถึง 38,000 ปอนด์ต่อเครื่องส่งผลให้สามารถบินได้ด้วยความเร็วสูงสุดถึง Mach 2.5 ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินสกัดกั้นที่เร็วที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็วเป็นเพียงหนึ่งในข้อได้เปรียบ สิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นอย่างแท้จริงคือความคล่องตัว ปีกของมันถูกออกแบบให้เปลี่ยนรูปได้เล็กน้อยตามระดับความสูง ความดันอากาศ และสภาพแวดล้อมการรบ เมื่อผสานเข้ากับระบบบังคับทิศทางแบบเวกเตอร์ และระบบควบคุมการบินที่มี AI ช่วยเหลือทำให้มันสามารถเลี้ยวแบบแรง G สูง stall โดยควบคุมได้ และเปลี่ยนทิศทางในเสี้ยววินาทีได้อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน โครงสร้างเครื่องบินออกแบบตามหลักล่องหน มีทั้งพื้นผิวแบบแบนพื้นผิวดูดซับคลื่นเรดาร์ช่องเก็บอาวุธภายใน และช่องลมที่เย็นเพื่อลดการมองเห็นจากเรดาร์ พื้นที่หน้าตัดเรดาร์ของมันเล็กกว่า ลูกกอล์ฟ เมื่อมองจากบางมุมทำให้สามารถเข้าประชิดเป้าหมายได้ก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะตรวจจับ แต่ RTAF ไม่ต้องการแค่เครื่องบินที่หลบซ่อนได้ พวกเขาต้องการ นักล่า ด้วยเช่นกันอาวุธหลักของ Falcon Blade ประกอบด้วยขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกล Python-XR และ SkyViper 3 รวมถึงระเบิดนำวิถีแม่นยำแบบอากาศสู่พื้น ภายในช่องเก็บอาวุธสามารถบรรจุ AIM-22 Raptor ได้ 4 ลูกโดรนจู่โจมล่องหน 2 ลำ และปืนเลเซอร์แบบพับเก็บได้สำหรับโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน จุดติดตั้งอาวุธภายนอกสามารถปรับใช้เพื่อติดตั้งถังเชื้อเพลิง หรือขีปนาวุธต่อต้านเรือในกรณีสงคราม ทำให้สามารถใช้งานได้ทั้งภารกิจทะเลและภาคพื้น ในด้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ห้องนักบินของ Falcon Blade ติดตั้งระบบฉายภาพรอบทิศทางแบบโฮโลแกรม 360 องศานักบินไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเพียง HUD อีกต่อไปเพราะรอบตัวจะเต็มไปด้วยการแสดงผลเสมือนจริงที่แสดงภัยคุกคาม ภูมิประเทศสภาพอากาศ และตำแหน่งมิตรภาพระบบถุงมือควบคุมแบบอินเทอร์เฟซประสาทช่วยให้นักบินออกคำสั่งเพียงแค่ขยับมือเบาๆ และยังมี AI ผู้ช่วยชื่อว่า RAI ซึ่งสามารถควบคุมการบินทั้งหมดในสถานการณ์ฉุกเฉิน เช่นขณะนักบินหมดสติหรือกำลังเผชิญแรง G สูง แกนสมองหลักของ Falcon Blade คือระบบปัญญาประดิษฐ์ Skymatrix ซึ่งพัฒนาโดยทีมไทยร่วมกับผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศ ระบบนี้สามารถควบคุมฝูงบินรวบรวมข้อมูลจากดาวเทียมและคาดการณ์การเคลื่อนไหวของศัตรูได้แบบเรียลไทม์ ในกรณีที่ถูกล้อม Skymatrix จะคำนวณเส้นทางการหลบหนีหรือการโจมตีให้โดยอัตโนมัติภายในเสี้ยววินาที ระบบป้องกันทางอิเล็กทรอนิกส์ของเครื่องบินนี้มีชื่อว่า Stormwall มีความสามารถในการรบกวนเรดาร์ศัตรู ตัดสัญญาณนำวิถีขีปนาวุธรบกวนการสื่อสาร และสามารถทำได้โดยไม่เปิดเผยตำแหน่งตัวเอง Falcon Blade สามารถเข้าไปในพื้นที่เป้าหมาย โจมตีและกลับออกมาโดยที่ศัตรูยังไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้น ในด้านการซ่อมบำรุงตัวเครื่องถูกออกแบบให้สามารถเปลี่ยนชิ้นส่วนได้อย่างรวดเร็ว และมีระบบนาโนบอทตรวจสอบความเสียหายและการสึกหรอแบบเรียลไทม์ ตัวโครงสร้างสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 9,000 ชั่วโมง และพื้นผิวของเครื่องเคลือบด้วยวัสดุที่สามารถฟื้นตัวจากความเสียหายเล็กน้อยได้เอง ในปี 2026 กองทัพอากาศไทยมีเครื่องบินรุ่นนี้ประจำการจำนวน 32 ลำแบ่งประจำอยู่ที่นครราชสีมาและสุราษฎร์ธานี ใช้เป็นทั้งหน่วยป้องกันและกองกำลังพร้อมรบ นักบินได้รับการฝึกฝนผ่านระบบจำลองความจริงเสมือนที่ดึงข้อมูลการบินจากเครื่องบินจริงมาใช้ ทำให้รู้สึกเหมือนกำลังบินด้วยตนเอง เครื่องบินลำนี้ยังสามารถควบคุมจากระยะไกลผ่านระบบดาวเทียม ทำให้สามารถใช้ในภารกิจลับหรือสอดแนมในพื้นที่อันตรายได้โดยไม่ต้องมีนักบิน และนักบินยังสามารถควบคุมฝูงโดรนจากห้องนักบินได้ด้วย รูปลักษณ์ของเครื่องบินนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่โดดเด่น จมูกเครื่องมีลักษณะแหลมเหมือนใบมีด ส่วนปีกเป็นแบบปีกคว่ำเคลือบด้วยนาโนไฟเบอร์ที่ปรับผิวตามสภาพอากาศ หางเครื่องเอียงเข้าด้านในเพื่อลดลายเซ็นอินฟราเรด และช่องลมฝังอยู่ในลำตัวเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ ในกลางปี 2026 เครื่องบินรุ่นนี้ถูกนำไปใช้ในการฝึกซ้อมร่วมกับประเทศพันธมิตรในภูมิภาค เช่นเกาหลีใต้สิงคโปร์และญี่ปุ่น และในทุกการฝึกซ้อม Falcon Blade ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยมีอัตราการจำลองการสังหารถึง 14-1 เมื่อเทียบกับเครื่องบินรบรุ่นที่ 4 กองทัพอากาศยังมีแผนพัฒนารุ่นดัดแปลงสำหรับใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบิน รวมถึงรุ่น 2 ที่นั่งสำหรับบทบาทผู้บังคับบัญชาทางยุทธวิธีขั้นสูง มีข่าวลือว่ากำลังพัฒนาโดรนล่องหนคู่บินชื่อ Raven Blade ซึ่งจะทำงานร่วมกับ Falcon Blade ได้อย่างไร้รอยต่อ ในประเทศเครื่องบินลำนี้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจด้านเทคโนโลยี คนรุ่นใหม่หันมาสนใจวิศวกรรมอากาศยานมากขึ้น และมหาวิทยาลัยต่างๆ ได้รับทุนวิจัยมากขึ้นจากโครงการนี้ Falcon Blade ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบิน มันคือความฝันของชาติที่ถูกผลักดันให้กลายเป็นจริง ด้วยสมรรถนะที่ไม่มีใครเทียบได้ เทคโนโลยีล่องหนสุดล้ำการรบทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ก้าวร้าว และระบบ AI ที่ผสานอย่างเต็มรูปแบบ RTAF Vortex Falcon Blade ปี 2026 คือหนึ่งในเครื่องบินรบที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาค ไม่เพียงปกป้องน่านฟ้าของไทยแต่ยังแสดงให้โลกเห็นว่าประเทศไทยพร้อมแล้วสำหรับสนามรบแห่งอนาคต ขอบคุณที่รับชม Dash Moto อย่าลืมติดตามเราสำหรับเนื้อหาวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับเครื่องบินและเทคโนโลยีการทหารจากทั่วโลก หากคุณชอบ Vortex Falcon Blade ตอนนี้อย่าลืมดู playlist เครื่องบินรบรุ่นใหม่ทั้งหมดของเรา บินให้สูงบินให้เร็วบินไปกับ Dash Moto ขึ้นสู่ท้องฟ้ากับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำหน้าที่สุด ซึ่งกำลังกำหนดอนาคตของกองทัพอากาศไทยในปี 2026 RTAF Vortex Falcon Blade เครื่องบินลำนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินรบ แต่มันคือสัญลักษณ์ของวิศวกรรมการทหารที่ล้ำสมัย ผสานเข้ากับยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศที่กำลังเติบโตของไทย โครงการ Vortex Falcon Blade เปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงปลายปี 2025 หลังจากการพัฒนาหลายปีภายใต้การปิดเป็นความลับ โดยเป็นความร่วมมือระหว่างวิศวกรการบินของไทย พันธมิตรด้านเทคโนโลยีจากต่างประเทศ และที่ปรึกษาด้านความมั่นคงมันถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับภัยคุกคามในภูมิภาค และแทนที่ฝูงบินรุ่นเก่าด้วยเครื่องบินที่สามารถเอาตัวรอดได้ดีกว่า และมีความยืดหยุ่นสูงกว่า Vortex Falcon Blade ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์คู่แบบ Vector Thrust ใช้แกนเทอร์โบรุ่นปรับปรุงจาก GEFX 2000 ที่ให้แรงขับถึง 38,000 ปอนด์ต่อเครื่องส่งผลให้สามารถบินได้ด้วยความเร็วสูงสุดถึง Mach 2.5 ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินสกัดกั้นที่เร็วที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็วเป็นเพียงหนึ่งในข้อได้เปรียบ สิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นอย่างแท้จริงคือความคล่องตัว ปีกของมันถูกออกแบบให้เปลี่ยนรูปได้เล็กน้อยตามระดับความสูง ความดันอากาศ และสภาพแวดล้อมการรบ เมื่อผสานเข้ากับระบบบังคับทิศทางแบบเวกเตอร์ และระบบควบคุมการบินที่มี AI ช่วยเหลือทำให้มันสามารถเลี้ยวแบบแรง G สูง stall โดยควบคุมได้ และเปลี่ยนทิศทางในเสี้ยววินาทีได้อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน โครงสร้างเครื่องบินออกแบบตามหลักล่องหน มีทั้งพื้นผิวแบบแบนพื้นผิวดูดซับคลื่น